อ้าปาก ติดมุมติดมุม มันติดกระจกพี่ <laughs> ติดกระจก
ฉกไม่ได้เหรอ
อ้าปากไม่ได้เลยติดกระจก
ไอสัตว์แทงไม่ได้ จะกินมันยังไงดีวะ สงสัยมันจะกินไม่ได้นะเนี่ย ไอ้แล้วไอ้นี่นี่มันอยู่ติดกระจกแล้วกูจะกินยังไงวะ
ติดกระจกอ้าปากไม่ได้ติดกระจกอ้าปากไม่ได้
กูฆ่า แน่ไม่รอดชัวร์
มันมันรอดแน่ๆเลยเนี่ยไอ้เหี้ยกูแต่กูอยากกินมันแน่ๆตัวนี้มันอ้วนเหลือเกิน
ไม่รอด อ้าแล้วอ้าแล้วมึง
อ้าไม่ได้พี่มันมันอ้าแล้วมัน
อ้ามันติดกระจก
ติดกระจกครับ
เอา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 ยังไงดีเอายังไงดีเอาไงดีวะกูจะกินมันยังไงดีวะ
เอาไงดีวะยัดท่าจะแดกไงดีวะ
อยากกินเหลือเกินเนี่ยตัวเนี้ย
สี่ตัวแล้วผมนั่งนับอะ
เอาเอาไม่ไม่ได้ติดเอามาออกออกออกมาหน่อยออกมาหน่อย
โอ้แล้วมึง
เก้า
อ่ะเรียบร้อย
เรียบร้อย
เอ้ย
เฮียโหดมาก แม่งหา
ไปฝ่าเดี๋ยวเอาไปเอาเอาไปฝังดินก่อนแล้วก็กินที่หลัง
ไม่ ไม่ฝังพี่กำลังกำลังกินครับ
มันกินแล้วนั่นไงด้านข้างอ่ะ
เอาตีนตบด้วยอ่ะ
เอาตีนตบเอาตีนเอาตีนเขี่ยให้ให้ปากเข้าง่ายๆ เรียบร้อยตัวที่ห้า
คลาสสิกว่ะ
สิ